อย่างที่ทราบกันนะครับว่ากฎใหม่ของการทำประกันภัยรถยนต์คือต้องระบุชื่อผู้ขับขี่ในกรมธรรม์โดยข้อบังคับนี้นะครับใช้กับรถใหม่ป้ายแดง ที่จดทะเบียนตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2568 และจะใช้กฎนี้กับรถทุกคันตั้งแต่ 1 มกราคม 2569 เป็นต้นไป เหตุผลของการออกกฎข้อนี้นะครับ เพราะต้องการให้ระบบประกัน สะท้อนพฤติกรรมการใช้รถที่แท้จริง ใครขับรถเสี่ยง เบี้ยจะสูง ใครขับดีก็จะได้รับส่วนลดแบบยุติธรรมมากขึ้น ซึ่งระบบใหม่จะมีส่วนลดค่าเบี้ยประกันที่เรียกว่า ส่วนลด 40 บวก 40 ซึ่งถ้าเข้าเงื่อนไขจริง ๆ จะลดเบี้ยประกันรายปีได้สูงสุดถึง 64%ส่วนลด 40%แรกนะครับ มาจากพฤติกรรมการขับขี่ของคุณโดยตรง ถ้าคุณขับรถดี ไม่ทำผิดกฎจราจร ระบบจะให้คะแนนคุณดีขึ้น ซึ่งบริษัทประกันจะใช้ข้อมูลจากกล่อง Telematics ที่ติดในรถ หรือแอปพลิเคชันในมือถือ แล้วนำไปคำนวณเบี้ยประกันปีถัดไป โดยส่วนลดในส่วนนี้นะครับจะมีสูงสุดถึง 40%ส่วนส่วนลดอีก 40%นะครับมาจากประวัติการเคลม ถ้าตลอดปีที่ผ่านมาไม่มีการเคลม หรือมีแต่ไม่ใช่ฝ่ายผิด เบี้ยก็จะลดลงได้อีกสูงสุด 40%จากยอดที่หักแล้วในรอบแรก สมมุตินะครับว่าอัตราเบี้ยเต็มอยู่ที่ 20,000 บาท ได้ส่วนลดจากพฤติกรรมขับขี่ 40%เหลือ 12,000 บาท เอายอดนี้มาหักส่วนลดจากประวัติการเคลมอีก 40%จะเหลือค่าเบี้ยเพียงแค่ 7,200 บาทเท่านั้น ประหยัดไปเกือบ 13,000 บาทครับ อย่าลืมนะครับว่าระบบการคำนวณส่วนลด 40บวก40 จะใช้เฉพาะกับกรมธรรม์ที่ระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ถ้าทำแบบไม่ระบุหรือไม่อัปเดตรายชื่อคนขับจริง ก็จะไม่ได้ส่วนลด แถมยังต้องเสี่ยงจ่ายค่าซ่อมเองบางส่วนด้วยครับ